ในหันหลังให้เฮาเนี่ย
อันนี้กัดแล้ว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 ไปได้แบบคอเอาแล้วครับเอาแล้วครับ
เอามเมียนตัวเลย เอาคือสั่นใส่คือสั่นแท้เอาไหมเรียบร้อย
มาแล้วครับ
เอาไว้ยังวะ แต่จะให้ได้อัดหัวแล้วเข้าคน
มันจอบไง ก็มันจอบไง
เวียนไปทั้งคนเวียนไปทั้งคน เอาไง ตัดเลยเถอะวะ
กับปลาช่อนครับ
ไปห้าเวียน
กับกบยางฮิปโปนะครับ ฮิปโปนะครับวันนี้ ฮิปโปครับ เจอฮิปโปครับ ไซส์ใหญ่ครับ น่าจะไซส์ใหญ่นะครับตัวนี้
เอาไว้เถอะวะเนาะ
ทีเดียวอยู่ครับ
โอ้มันนำได้แต่บาทแรกก็ดอก
เห็นลุยลายลุยลายอยู่
นำมาแต่บาทแรกก็ดอกมันนอนเอาไว้อ้วนบ่ได้วันป่านนี้
วันนี้วันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์ที่11เวลา 5:29 น.วันนี้วันที่อะไรก่อน วันนี้วันที่อะไร
15
วันนี้วันที่15นะครับ เวลา 5:29 นะครับ
ไก่พบโอ้ยหามัน
มาดูครับว่าจะมี เท่าไหร่นะครับปลา หาตาช่างก่อนนะครับ
ลองแล้วเป็น
ตาช่างผมหายไปไหน ตาช่างผมหายไปไหน เจอแล้วครับตาช่าง วันอาทิตย์ที่
15อีกแล้ว
15ป่ะฮะ
15
15หรือ14
15วันที่14เหมือน
14
ใจ14 15
ดินหนาวๆเลยครับ
14 14วันจันทร์15นั่นออก
วันที่15นะครับวันนี้
มันนี่14ที่จะอาทิตย์นะ
วันที่14ดูผิดนะครับดู เฮ้ยนาฬิกา
แต่ว่างไว้ตัวเดียวก็
วันที่14นะครับเดือน7เนาะ วันที่4เดือน7ครับวันอาทิตย์ที่14เดือน7นะครับ เวลา 5:30แล้วครับ 5:30แล้วครับ มาดูครับเป็น ตับเต่าเป็นฮิปโปครับกับค่ายสายบรินะครับฮิปโป ตื่นเต้นนะครับได้ปลาใหญ่ ฮิปโปสีแดงนะครับดูว่าจะมีกี่กิโลครับช่างครับ อ้วนตึบเลยครับตัวนี้เห็นลอยอยู่กลางน้ำครับปลาตัวนี้ ช่างก่อนนะครับ โอ้โห โอ้โห เละแล้วถุงมือ
อ้วนหลายวันป่าใน ที่เป็นซุ่มอ้วนพุ่งสั่น ว่าใส่แบบไปตัดว่า
ยังไม่ยอมครับมันยังไม่ยอม มันยังไม่ยอมนะครับ เอา2 โล 3นะครับ2 โล 3นะครับ เรียบร้อยแล้วครับ2 โล 3ครับ2 โล 3 2.3